มีทายาทแต่กลับไม่ได้อยู่ด้วยกัน ล่าสุด ปลาคาร์ฟ เชิญยิ้ม หลังไร้บ้าน เงินเก็บไม่เหลือ ปลาคาร์ฟ เชิญยิ้ม นักแสดงตลกชื่อดัง โดยล่าสุดปลาคาร์ฟได้เผยถึงชีวิตปัจจุบันหลังไร้งานมานาน 2 ปี ไร้งานจนไม่มีบ้าน ผมก็พยายามกัดฟันสู้ผ่อนบ้านผ่อนรถ จนมาระยะหลังๆเงินเราเริ่มร่อยหรอ ขายของก็ไม่ค่อยได้ งานตลกก็ไม่มี วันหนึ่งมีเสียงโทรศัพท์ดังมาหนึ่งสาย ปรากฏว่าเขาโทรมาแจ้งว่าเราค้างค่ารถ2 งวด หลังจากนั้นคุณแจ็คธนพลก็โทรมาชวนไปอยู่วงดนตรีช่วงปลายปี 2562 เพราะเขาทำวงมีนักดนตรีไปพร้อมเลย ในทีมมี 12 คนก็รับงานกัน ปรากฏว่างานที่รับไว้ก็หยุด พอมีระลอก 2 ระลอก 3 มา งานก็หยุดนิ่ง แต่เราก็ยังมีภาระผ่อนบ้านผ่อนรถ เราก็ไม่ไหว เราก็เลยต้องคืนเขา ตอนนี้ก็ไม่มีทั้งบ้านทั้งรถ ถามว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน ปลาคาร์ฟได้ตอบว่า ผมไปอยู่บ้านพี่สาวแถวบางบัวทอง คือพี่สาวเขาติดป้ายขายบ้านแล้วกลับไปอยู่ต่างจังหวัด คือเขาปิดป้ายขายบ้านเป็นปีก็ไม่มีใครมาซื้อ เพราะว่าไม่มีกำลังไม่มีเงิน เขาก็เลยให้เราไปอยู่บ้านเขาก่อน คืออยู่ฟรีเราก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟปกติ แต่ว่าที่ผ่านมาเราไม่มีรายรับ เรามีแต่รายจ่าย เราก็รับสภาพไม่ไหว ผมก็ตั้งใจจะสู้แค่สิ้นปีนี้ ถ้าสิ้นปีนี้ไม่มีอะไรดีขึ้น ผมก็จะกลับบ้านที่ลพบุรี ครั้งก่อนที่พี่ปลาคาร์ฟมาถามว่ามากับคุณบี แต่วันนี้มาคนเดียวเกิดอะไรขึ้น ปลาคาร์ฟเผยว่าก็ต่างคนต่างทำงาน ผมก็ไปอยู่จันทบุรีบ้าง ไปช่วยหลานขายทุเรียนบ้าง ช่วงงานไม่มี แต่คนไม่เคยทำเลือกไม่เป็น เขาจะจ้างคนที่เคาะทุเรียนวันละ 2,000 ส่วนที่วันนี้ที่เขาไม่มาเพราะเขาไปขายทุเรียน เราก็ยังมีคุยกันบ้าง แต่ก็ต้องแยกกันอยู่ ถามว่าห่างกันแล้วละหองละแหงกันไหม ก็ไม่ค่อยมีนะ แต่ก็จะมีคนไปบอกเขาว่าอย่าไปคบตลกเพราะตลกมีภรรยาเยอะ ถามต่ออีกว่าจริงไหมที่ปลาคาร์ฟมีลูกแล้ว ปลาคาร์ฟได้ตอบว่าผมมีจริง มีลูกชายอายุประมาณ 6 ขวบ ตอนนี้เขาอยู่กับแม่เขา ก็มีปัญหากันก็แยกกัน เราก็บอกว่าถ้ามีปัญหากันเราขอลูกมาอยู่กับเราได้ไหม เพราะพี่สาวชอบเด็กผู้ชายเขาก็บอกว่าจะเลี้ยงเอง แต่เขาไม่ให้ พี่สาวก็เข้าใจเพราะแม่ลูกเขาก็ผูกพัน เราก็ยังติดต่อกันนะ ยามมีเราก็ไปหากัน แต่ช่วงหลังๆไม่ค่อยได้ไปเพราะเราไม่มีเงิน